สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Chris walker กับเกมรถอีกเกมหนึ่งนะซึ่งผมก็ลืมชื่อเกมไปแล้วว่าชื่ออะไรนะ แต่นี่ก็จะเป็นโหมดเล่นแบบเล่นแบบอืมผมไม่เชิงไม่เชิงเนื้อเรื่องอ่ะอ่าวันนี้ก็คือต้องคว่ำคู่แข่งให้หมดทุกคนในเรดาร์บนสนามนะครับเนวาดาคาสดีงง อ่า <laughs> ไม่กลัวอ่านผิดก็เลยอ่านไปแค่นั้น Two two one go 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 เดี๋ยวรอให้ข้างหลังมันพุ่งมาข้างหน้าก่อนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุด อืมนั่นแหละ นี่ครับฉลาดแบบผมไม่มีอีกแล้วครับ เฮ้ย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  เออวู้ฮู้ฮู้ฮู้หยุดชะลอให้มันนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหแม่งชนกันเอง ผมนี่เบียดไปในมั่วเลย อือหือ อือหือ ผมนี่เล่นมั่วเลยนะเนี่ย จริงรู้สึกว่าตัวเองเล่นมั่ว โอ้โหแต่ก็ไม่เคยพลาดโอ้ยรถไอ้ห่าเอื้อยับเยิน โอ้โหไปกันไกลเลย แม่งไม่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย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 อืมอ้าวกดผิด จะไปกดดิฟเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเออต้องไปข้างหน้าไปข้างหน้าพุ่งดิ่งนะพา โอ้โหเฟี้ยวจริงๆ ไปทางนี้น่าจะเป็นทางลัดอีกทางนะ มันต้องหมุนอย่างนี้มันถึงจะลอยโอ้โห เฟี้ยว ไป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 ขึ้นนี่ขึ้นนี่โอ๊ยขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรโอ้ยังนะดีนะไม่เสียยับเยิน เนี่ยแม่งขึ้นทางยับเยิน คุณหนึ่งคู่คู่แข่งเพิ่งความไปได้คนเดียว โอ้โหไปทางนี้เฉยเลยเรา เฮ้ยเฮ้ยหรือจะเร็วกว่าไม่รู้ เฮ้ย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 เออต้องทางนี้ดิ เฮ้ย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  ไปช่างมันมันติดอยู่ปล่อยมัน เดินฟ้าสะเทือนโบก ตึง ตึงตึงตึงตื้อดื้อดื้อดื้อติดติด ไปเร็วเร็วโอ้โหแม่งหนุกจริงอ่ะ เฮ้ยเฮิร์นฟ้าโอ้โห ฟ้าเจ็ดนี่หลบทางให้เลย ฮึบฮึ เหินอีกทีหนึ่ง อือหือ เวลารถลอยมันมีความรู้สึกว่าอือหือมีความรู้สึกฟินมากเลยอะ อ่า ฮึบ ผมยังคว่ำใครไม่ได้เลย อยากแข่งเป็นแบบเออที่หนึ่งที่สองนี้มันจะหนุกกว่านะ มันไม่ใช่สไตล์เรามาครอบมูแข่งอย่างเนี้ย ไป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 เราไปเรื่อยๆเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละ อ้าว <laughs> เราไอ้นี่แทนเอง เฮ้ยเก้าวิเก้าวิเก้าวิ อ้าวสวย โอ้โห ไม่ทันเลย คุณแพ้ โอ้ไม่อยากเห็นคำมันนี้เลยอะ <laughs> ถัดไปคู่ความ <laughs> คู่แข่งอ่ะคู่ความ เราไปเล่นโหมดอื่นกันดีกว่าไปโอ้ยเผยเหยียบอะไรวะ เราไปเล่นโหมดอื่นกันดีกว่าโหมดนี้ไม่ค่อยเอ่ออะไรไม่รู้อะ โตเกียวเอ้ยแมวอะ มาเอาไหนดีอันนี้ดีกว่า โหมดคัดออก อืมแล้วตาม เฮ้ย ไปเถอะ เล่นไงไม่รู้ อย่ารังแกอันดับ เอออะไรเนี่ยอย่าลาง ลำดับบวยเมื่อเวลานับถอยหลัง อะไรไม่รู้ โอ้ยเราไปเล่นกันต่อ four three two go let's do it อืมครับเกิดมาก็ได้สอย สอยสอยสอย สอยสอยสอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาสอยตัวอย่ามาสอยตัว ความไปซะ อย่ามาสอยเอ้ยโหยับเยิน เนี่ยแทนที่ขับได้อยู่ก็ให้ขับมันแต่ขึ้นยับเยินนะ เอองงเหมือนกันงงกับเกมนี้เหมือนกัน ไปไปไปอย่าไปสงสัยเกมเลย เขาทำออกมาแค่นี้ก็ถือว่าโคตรเก่งมหาลัยแล้ว ไป ดีฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อโชว์สาวถุยเอ้าใครบอกให้เหินฟ้าวะเนี่ย ช่างมันพุ่งอย่างกับสปีดไฟเตอร์ถุย เฮ้ยเฮ้ยเราไปฝั่งนี้คนเดียวก็ได้ช่างมันไม่มีใครมาช่างมันอย่าอย่าโอ้โหกระโดดข้ามคนอื่นมาเลยอะอย่างเจ๋ง ฟ้าเจ็ดนี่ต้องหลีกทางให้กับเอ่อ <laughs> ชื่อเกมลืม เดี๋ยวคันที่ห้าโหคิดจะเหินฟ้าคัดเลือกคันออกอะไรเนี่ยฟรุ่ม จือเอาแล้ว ไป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 ฮึบ หือ เฮ้ยเฮ้ยเก้าวิอะไรวะเนี่ย
นะครับองค์กรชื่อ
เอา
ส่งอุปกรณ์ขาย
ไม่พอ
ที่
สี่วิสี่วิสี่วิ
ของส่วนจังหวัดที่ถึงสะพานทาง
ชีวิตมันเล็ก
สมาคมของไทยและเมืองทั้งหลัง
ไปไปเราต้องเก่งให้มากกว่านี้ครับ
ภาพที่มีความเสียหายจากแรงระเบิดและเพลิงไหม้ซึ่งจาก
อืม ที่สี่แล้วนะเนี่ย
ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มี
ยังไม่อยากกดว่ะ
ที่เกิดเหตุทันที
มันต้องกดจังหวะนี้แหละ ตื้อ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ฮึบจุ๊บ เหินฟ้า ฟิวตุ้ม ไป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 ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ไม่อยากข้ามฝั่ง นี่หมุนขึ้นเอ้หมุนขึ้นไม่ได้อย่าไปเบียดสิ ครับเออต้องอย่างนี้ได้ที่หนึ่งเฉยครับ ไปสามวิอะไรวะเนี่ย เอ้แต่เราก็ไม่เป็นไรเว้ย ถูกคัดออกเหรอ ไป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  เข้าเส้นชัย stop แป๊บหนึ่ง stop แป๊บหนึ่งครับขอชาร์จแบตก่อนพอดีที่ชาร์จแบตหลุดเดี๋ยวมันขึ้นตืดตืดอีกแล้ว ต้องปรับนู่นปรับนี่เออ เออเออเออไปทางนี้ดีกว่าลองไปทางนี้บ้างลองไปทางนู้นหลายครั้งละ ทางนี้มันเร็วยังไงวะทำไมถึงมีคนชอบมาจัง ไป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  มันก็เท่าๆกันนะเออ เฮ้ยเราต้องอยู่ที่หนึ่งเว้ยอ๋อเข้าใจแล้วเป้าหมายเกมนี้ เฮ้ยแต่แม่งจะแซงเราแล้วอ่ะเออ ต้องดีฟให้ถูกนะเว้ยถ้าดีฟไม่ถูกนี่มีหวัง โอ้โหแม่งอดไอ้นี่เลยอ่ะเฮ้ยแต่ทางนี้ก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  คุณชนะเฮ้ยเฮ้ยแสงโค้ง อ๋อเดี๋ยวเราต้องดูก่อน โอ้โหจะไปอย่างนี้ได้ดีมันมีไหมเนี่ยโอ้โหจะแซงฟ้าแล้ว เอ้า <laughs> โอ้โห ยังเก่งอ่ะผมนี่หลีกซ้ายเลย อะไรเนี่ยกับโฮปเราอ่านอะไรไม่รู้ เฮ้ยกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้ยแปดนาทีแล้วมายังเล่นต่อกันอยู่ อ่าเมื่อกี้ผมได้ดาวเต็มเลย เอออันนี้ต้อง อะไรวะเนี่ย ต้องซื้อรถคันนี้ด้วยเหรอ โอ้มา เอา ออกเฉย อ่า ทำไมต้องซื้อคันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้อะไรโอ้โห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 แพงเหมือนกันนะ แต่เขาออกคลาสสิกคลาสสิก ซื้อแม่ง รู้แล้วสี่ล้อ จอมพลัง ไปสับไป ไปเลยโอ้โห วัดฟอร์ ตราบใดที่เวลายังไม่นับถอยหลังจงมุ่งหน้าไปด้วยความ เอ่อไม่ท้อแท้เย็ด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  <laughs> ไปเราไปกันต่อ ซึ่งถ้าใครนะเอ้ยถ้าใครเบื่อคลิปนี้ก็ออกไปได้นะครับซึ่งผมเล่นเองยังเบื่อเนี่ยแต่ก็ ให้ท่านผู้ชมดูได้นะไปเราไปกันเลย โอ้โหมีไอพ่นอยู่เอ่ออันเดียวโอ้โหมีเครื่องบินบินผ่านด้วยอีกสักพักหนึ่งมันคงเอ่อตู้มนะ เฮ้ยอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวคนละทางนี่แหละดีสุด ได้ที่สี่ละ เฮ้ยโหรถแม่งเหินมา เหินมา เหินมาทำไม ฮะ เหินมาทำนะโมสังโฆสามจบ มายังไงเราก็ได้ที่หนึ่งอยู่ดีไม่มีอะไรที่หยุดยั้งไม่ให้เราได้ที่หนึ่งนะครับเฮ้ย fuck fucking fucking fuck fuck แบตจะมาขึ้นหมดเลยตอนนี้เนี่ย โอ้โหเหินฟ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ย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 เออไม่ไม่เหินก็ได้ แม่งได้ที่ถามเลยต้องรีบไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องเหินต้องเหินมันต้องเหิน ฮึบอือหือ มีเหยียบอันนั้นด้วยนะ เฮ้ย drift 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 ต้อง drift ให้ได้ไม่ชอบจุด drift เลยครับ <laughs> คือผม drift ไม่ค่อยเก่ง มันจุดมันก็เออดีเกินไปโอ้โหแม่งไปคนละทางเลยที่หนึ่งกับที่สองเนี่ย ไอพ่นหมดแล้วทำไงดี เฮ้ยเฮ้ยเก็บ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  เก็บ เก็บ ไปไปไปเราจะยังไม่ใช้จะใช้ตอนฉุกเฉิน ก็พอครับอือพุ่งอย่างกับ ฟาเฟเรียส เฮ้ยถ้าเราพุ่งครั้งนี้อาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้นะ เออวะ อืม โน่รอยเป็นที่สองครับอืมมาที่หนึ่งเฉย มันจะขึ้นอะไรนักหนาครับโอ้โหเวลาที่ น่าหนุกๆเนี่ยโอ้โห เร็วอะไรขนาดนี้โอ้โหผมนี่ขับรถเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งมันคือของผม เจ้านั่นอ่ะไม่ต้องมาแซงข้าเลยแต่ข้าเร็วขนาดนี้ไม่มีหยุดหรอกอืดอือ แล้วข้าไปกดอะไรนะมันก็ทำให้รถช้าลงสิ ตราบใดที่ข้าได้ที่หนึ่ง เราจะ พุ่งไป ได้หนึ่งเว้ย เก่งปะครับหล่อปะครับอือหือ ได้สามดาวเก่งจริงๆอ่ะ ขี้เกียจเล่นแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ